พ่อไปเก็บอันนั้น ใบผักขี้เหล็กมาแล้วค่ะยอดงามเลยค่ะยอดขี้เหล็กงามๆเลยค่ะ ค่ะเพิ่นเก็บมาจากอันแถวบ้านแถวริมถนนน่ะหลายค่ะมันหลายแฮงเพิ่นก็เก็บมากินกับค่ะเพราะว่าขี้เหล็กเบิดถ้าเขาไปตัดถิ่มมันสิหลายกว่านี้ เอามาต้มเด้อค่ะ มันเป็นยอดเนาะค่ะก็เอามาต้มเปื่อยค่ะ ใส่ถ่านต้มเนาะค่ะใส่ถ่านต้มเปื่อย มาเด้อค่ะมื้อนี้มากินไอ้ อ่อมแกงอ่อมขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคเด้อค่ะ หนังอันหนังงัวนะคะต้มเปื่อยๆนะคะ อันต้มใส่ น้ำยานางนะคะพ่อเพิ่นเฮ็ดให้กินเนาะค่ะเพิ่นไปเก็บมานะคะ เพิ่นเห็นจ่มว่าอยากกินหลายมื้อนี่นี่ค่ะเบิ่งเด้อค่ะ ภาพยนตร์โคเน้นๆเลยค่ะนี่มากินนำกันเด้อค่ะไปค่ะ นั่งกินอยู่วิวสาเนี่ยแหละเนาะค่ะ งามๆกิน เข้ากันขนาดเนาะค่ะ แกงขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคกับสาว่ายน้ำไป สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้มานั่งกินอยู่ริมสายเลยนะคะร้อนอยู่เดะนี่อากาศร้อนเดะนี่อบอ้าวเดะนี่คือฝนสิตกนี่แหละค่ะมื้อนี้ได้หยังแน่นๆพ่อเพิ่นไปเก็บผักขี้เหล็กมาแกงให้กินเนาะค่ะเพราะว่า เพิ่นว่าเห็นอยากกินนะคะเพิ่นก็เลยไปเก็บแกงผักขี้เหล็กเอ่อผักขี้เหล็กมาออมนะคะออมใส่หนังงัวค่ะต้มเปื่อยๆแล้วก็ใส่อั่นน้ำยานางนะคะบ่ใส่กะทิเด้อค่ะบ่มักใส่กะทิค่ะ กินแบบลาวเลยค่ะ นี่ค่ะ แน่นๆเลยค่ะยั่วๆมากินด้วยกันเด้อค่ะพี่น้องเอ๋ย แซ่บโลดบาดนี่ข้าวก็ร้อนค่ะแม่เพิ่นเพิ่งช่วยแล้วนี่ ว้าว ต้องปิดไว้เนาะค่ะเพราะว่ามันความร้อนมันสิออกนี่น่ะ ค่ะ นี่น่ะ อันนี้ก็ร้อนๆอยู่เด้อค่ะนี่ยังร้อนๆอยู่นี่ นี่คำแรกต้อง หนังงัวก่อน บ่ได้ต้มจืดหลายค่ะต้มให้มันขมจักหน่อยมันสิแซ่บค่ะ อืม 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 แซ่บ บ่ได้กินแต่โดนแล้วจ้ะ อั่น อ่อมขี้เหล็ก สาธุขอบคุณพ่อเด้อพู้นน่ะ ขุดนับต้นไม้อยู่พู้นค่ะ อืม แซ่บแรงค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม อืม มีคืออันนี้เขาว่าอำมาลัยไม่มีแมงวันเนาะค่ะ อันนี้ เห็นพี่จุ๋มวารินเพิ่นเฮ็ด แต่ว่ามื้อนั้นแม่เพิ่นก็เฮ็ดคือกันเนาะจ้ะ แปลว่าสูตรเดียวกัน อำมาลัยไม่มีแมงวันบ่ให้ตอมเนาะค่ะ อืม อืม เขาเอิ้นเครือหยังน้อลืมจ้ะ มื้อนั้นเห็นพี่จุ๋มวารินเนาะค่ะ ช่องพี่จุ๋มวารินน่ะค่ะ เพิ่นเฮ็ด บัดนี้มื้อต่อมา แม่เพิ่นก็เอามา อ้าว สูตรเดียวกันกับพี่จุ๋มวะนี่ อั่น เครือหยังนี่แหละค่ะ นี่เมื่อกี้นี่มันมีแมงวีมาตอม ตอนนี้มันเซาอีหลีค่ะ เอ้า เครือหยังน้อ ไผ อั่น รู้จักเขียนมาใต้แหน่เด้อค่ะ แม่ก็บอกอยู่หักลืม จักแม่ไปไสล่ะสิร้องถาม หือ อืม แซ่บแรงค่ะ บ่ได้กินแต่โดนแล้วเด้ออ่อมขี้เหล็กนี่เว้าซื่อซื่อ ข้าวก็ร้อนร้อนค่ะ อืม อืม เอาข้าวคำใหญ่ใหญ่คุยโลด อืม อันนี้เป็นยา มันเป็น มันเป็นยาเนาะค่ะ อันนี้กิน สรรพคุณหยังบะ บ่อยากเว้าเดี๋ยวมันบ่ถูก เขาเจ้าสิเว้าให้ ลืม มันเป็นยาเนาะ คลิปนี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดหลายนาทีเด้อค่ะ เพราะว่า อั่น มีเวียกค่ะ มีเวียกเฮ็ด มากินมาถ่ายตอนแลงนะคะ เวียกหลาย ซื้อหยังนอนน่ะ นี่นะคะภาพยนตร์คู่ตอนใหญ่ๆ อ่า อืม ยามมื้อแลงก็บ่อยากกินหลายปานใดเนาะค่ะ อันทุ คุเทื่อสิถ่าย อั่น สิถ่ายตอนเที่ยงหรือตอนบ่ายค่ะ อันยามมื้อแลงนี่กินหลายบ่กำลังลดหุ่นอยู่ ตุ้ยขึ้นตุ้ยขึ้นแล้วเนาะ เฮ็ดคลิปกินน่ะ จักสิเฮ็ดหยังกินดี เราก็บ่ได้อยากตุ้ยเนาะค่ะ อืม เบิ่งเด้อค่ะ อืม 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 นี่ค่ะ ภาพยนตร์โค แบบแน่นๆ แน่นมาก เอาคำใหญ่ๆเลยค่ะ อืม อืม ไปเบิ่งพ่อเพิ่นรด อั่น น้ำต้นไม้เนาะค่ะ นี่ค่ะดอก อันนี้งามงามค่ะ ดอกกล้วยไม้ค่ะ แต่ว่ามันมีหนอนน่ะนะคะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ยาใส่หยังอะนะคะ มันมีหนอนน่ะนะคะ นี่ค่ะดอกกล้วยไม้ แต่อันฉายทางนี้มันสิ เห็นงามค่ะ นี่ มันเหี่ยวไปแล้วมันถูกหนอน แล้วก็มีอั่นต้นส้มเนาะค่ะ ส้มของ เขาเอิ้นหยังก็อันส้มโชคดีนะของคนจีนน่ะนะคะ แล้วก็มีอ่างบัวเนาะค่ะ อย่างพู้นค่ะพ่อเพิ่น รดน้ำต้นไม้อยู่พู้น ใช่แล้ววะเกิด โทษขอโทษด้วยค่ะเว้าบ่ม่วน อันนี้สนามหญ้ายังตัดบ่แล้วเนาะค่ะ เพราะว่า เครื่องมันเสียก่อนนะคะก็ให้มันแหว่งๆจั่งซี้ก่อนเดี๋ยวสิตัดใหม่ค่ะ นี่ค่ะ ต้นลั่นทม ลีลาวดีไหม รดแล้วเลยติพ่อ พ่อเพิ่นรดค่ะ อันนี้ก็มีกล้วยไม้เนาะ มีอันนี้ดอกเข็มค่ะบ่อยากตัดนะคะ อยากให้มันเป็นแนวนี้ มีดอกเข็ม มีอันนี้ก็กล้วยไม้ บรรดากล้วยไม้ทั้งหลาย ดอกเข็ม แล้วก็ดอกอิหยังเนาะ ดอกโบราณนี่นี่น่ะนะนี่ นี่ค่ะ นี่ทางนี้ก็มีกล้วยไม้ค่ะ มี อันนี้ก็งามเลยค่ะนี่ดอกอันนี้ ดอกอันนี้ก็ดอกอันนี้บ่ลีลาวดีกันบ่พ่อคนละพันบ่เนี่ย
เออคนละพันสีแดง
อืมงามอยู่เลยตัวนี้
สีแดงกับสีขาว
แล้วก็อันเอาอะไรมักทับอันนี้ก็นั่นมักอัน คือบ่มีไผมาเก็บมากินเนี่ยมักลีลา นี่ค่ะกล้วยไม้
ข้างหน้าพี่พี่ดอกไม้
บ่ เจ้านายเจ้าคุณ
ข้างหน้าพี่
อันนี้เป็นดอกไม้โบราณเด้นี่
อืมดอกไม้มันเรานั่นไม้เข็มดอกไม้นั่น
อัน จริงๆแล้วดอกไม้สิเต็มไปเบิดนี่เลยค่ะอันบัดนี้แหละ
ยามเช้านี่งามโพด
ตอนเฮ็ดสระว่ายน้ำแหละอันรถมันอัน รถเขาเจ้ามาไถออกนะคะเพราะว่าต้องอันทุบกำแพงแล้วเฮ็ดสระว่ายน้ำอยู่หั่นนะ ที่จริงแล้วดอกไม้มันสีแดงหุ่งไปเบิดนี่เนาะพ่อ
อืมแดงเบิดนั่นแหละงาม
บัดนี้แล้วเขาเจ้าเฮ็ดสระว่ายน้ำ
ผมยังนี่แหละผมดอกกุหลาบนี่
เออดอกกุหลาบนี่ค่ะเพื่อนๆโชว์ดอกกุหลาบมนุษย์ป้าก็โชว์มั่งค่ะ นี่ค่ะ ดอกกุหลาบ นี่ค่ะดอกกุหลาบ งามคือกันค่ะ
ดอกแดงๆน่ะเรื่องน่ะ
นี่นี่ นี่นะงามคือกัน
จิ๊ดจิ๊ดจิ๊ด นี่เนี่ย
มีสีชมพูสีแดงนี่ค่ะนี่ นี่นะงามคือกันค่ะ นี่ นะ นี่นะสีแดงสีชมพูงามคือกันค่ะ อืมเนี่ย สวยมาก นี่ค่ะดอกกล้วยไม้ก็งามค่ะนี่เบิ่งค่ะ ดอกกล้วยไม้มีหลายสีค่ะสีม่วงสีขาว
ดอกมะลินี่ยังหอมนี่หอมต้นมะลิหอม
เอาเขาบ่ทันได้ไปเบิ่งเลย
ต้นมะลิหอม
มีต้นมะลินำ
หอมต้นมะลิ ดอกมะลิ
เดี๋ยวสิไปเบิ่งพ่อสัน
นะหม่องเดียวกันนี่แหละ
นี่ค่ะ กินมื้อนี้กินข้าวอัน เฮ็ดคลิปสั้นเนาะค่ะก็เลยถ่ายดอกไม้ให้เบิ่งนำ นี่น่ะ ถ้าถ่ายตอนเช้านี่สิเทิงผึ้งเทิงแมงอัน ผีเสื้อเทิงอิหยังเนาะพ่อเนาะ
เออพี่เสือแล้วทางหน้าบ้าน
ผึ้งผีเสื้อเต็มอยู่นี่ อัน นี่เด้อค่ะต้นอันนี้ก็สินะคะปลูกจังซี่ค่ะเป็นหัวเฮ็ดหัวอยู่แล้วค่ะเฮ็ดเป็นหัวปูนอยู่แล้วก็เฮ็ดเป็นหัวนี่นำ
ให้ ให้ยอนเนี่ย ให้ญี่ปุ่น
ไทรญี่ปุ่นเหรอ
ให้ญี่ปุ่นให้ยอน
นี่ค่ะ ดอกมะลิ
หอมดมนี่ก็เด็ด
ฟ้าต้นกอบักใหญ่หนึ่งดอกมะลินี่เด้อค่ะ
ดอกมะลิดมโลดหอม
นี่นี่ค่ะดอกมะลิสวยๆหอมๆนะคะดอกมะลิค่ะ
หอมนั่น
อันนั้นก็ต้นเข็มโบราณเนาะค่ะ โอ้ต้นอันหมักทับทิมเกิดหลายแล้วบ่แม่นมันมันกินได้แล้วบ่หั่นพ่อ
โอ้ได้นะมันสุกเหรอ
สิสุกแล้วเอามากินนะคะ พ่อเพิ่นดูแลคู่มื้อค่ะ อ้าวเด็กน้อยสิว่ายน้ำแล้วบาดนี้ จะว่ายน้ำเหรอลูก เจ้าคุณจะว่ายน้ำเหรอ ลูกชายสิว่ายน้ำแล้วค่ะ สนามหญ้านี่อันอันนั้นเด้อค่ะพอดีมันยังบ่ทันได้อัน <laughs> หมดมันตัดยังบ่ทันได้อันนั้นนะคะอันอันอุปกรณ์การตัดมันพังก่อนก็เลยตัดได้ซ้ำนี้ สวัสดีครับก่อนครับ
สวัสดีครับ
ว่ายน้ำครับ
โอเค
อ่ะลูกว่าย ไปเลย
ไป ขี้เกียจว่าอะ
เราดำน้ำสิแม่จะนับอ่ะหนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด <laughs>
เท่าไหร่
ได้เจ็ดเอง
ก็หายใจไม่ออก
ไม่เป็นไรลูกเพราะคุณเพิ่งลงไปไง เอาบ๊ายบายก่อนลูกแม่จะจบคลิปแล้วเนี่ย
บ๊ายบาย
อ้านั่นไงทำได้อยู่ ทำได้อยู่ลูก เจ้าคุณเจ้าคุณทำไมไม่ไม่ปิดน้ำแม่ว่าแล้วเชียว ไปปิดน้ำก่อนลูก เปิดฝักบัวไว้แล้วไม่ปิดน่ะ กางเกงก็ไม่ใส่กางเกงว่ายน้ำนะใส่กางเกงเล่น แค่นี้นะลูก มาจบคลิปอยู่สาว่ายน้ำอีกแล้วเด้อค่ะอันมื้อนี้เฮ็ดคลิปกินหน่อยเนาะค่ะเพราะว่ากินยามมื้อแลงก็เลยบ่เฮ็ดหลายก็เลยบ่ได้เฮ็ดหลายนาทีเนาะค่ะก็เลยพาชมสวนตอนเพาะหัวดอกไม้นะคะมีสวนน้อยๆนะคะมีดอกกุหลาบดอกเข็ม อ่าดอกกล้วยไม้เนาะค่ะแล้วก็ดอกลีลาวดีดอกเข็มโบราณนะคะดอกมะลิ แล้วก็ทับทิมนะคะเดี๋ยวจะไปย่างไปเอาทับทิมอันมากินอยู่ค่ะมันมันสุกแล้วนะคะ แล้วก็มานั่งเบิ่งหลานหลานกับลูกว่ายน้ำค่ะเจ้าคุณเจ้านาย เจ้าคุณเจ้านายครับ เนี่ยค่ะกำลังว่ายน้ำอยู่ ลูกชายกำลังหัดอันดำน้ำค่ะ มาลูก กำลังหัดดำน้ำ มาเฝ้า โอเคไหมลูก
เอาแมงขึ้นครับ
ไม่มันไม่เป็นไรหรอกมันไม่กัดหรอกไม่ใช่เหรอ
กัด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 
นี่ค่ะ
กัดนั้นพี่ก็ไม่เอา
ยามมื้อแลงก็จะบรรยากาศดีเนี่ยค่ะ
ไม่กัด
วันนี้บรรยากาศดีเด้อค่ะวันนี้ นี่ลานต้นขามค่ะลางเทื่อก็บ่ย่างอั่นไปนะคะเอิ้นเอาโลดค่ะ เอิ้นเอาอยู่รั้วนี่ค่ะ อ่ะ นี่ค่ะ เจ้านายสวัสดีครับก่อนลูก เจ้าคุณ ไหนล่ะเจ้าคุณน่ะแม่ไม่เห็นเจ้าคุณเลยเจ้าคุณครับ <laughs> มาเฝ้าเพิ่นเมื่อวานนี้ลงไหว้นำค่ะใส่อั่นใส่ซิ่นนะคะใส่ผ้าถุง ใส่ผ้าถุงไหว้นะคะมื้อนี้ก็ ก็ว่าสิลงอยู่สิลงบ่บุนี่ค่ะ อืมเฮ็ดกินอันนี้แล้วแล้วก็สิ นั่นล่ะ นี่นะ พ่อยังรดอั่นน้ำต้นไม้บ่แล้วอยู่ เดี๋ยวสิสิจบอีหลีเลยล่ะค่ะบัดนี้
น่าจริงมาใกล้เลย
อะไรลูกจะดำน้ำอีกเหรอ นี่ค่ะ
ดำ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเด้อค่ะที่บ่บ่ได้ถิ้มกันเนาะค่ะขอบคุณเพื่อนเก่าแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกคนเลยค่ะขอบคุณทุก กำลังใจทุกการติดตามทุกการเยี่ยมชมนะคะ ถ้าแม่นไผที่ว่าบ่ทันได้แม่นมนุษย์ป้าบ่ทันได้ไปหาก็เข้ามาสะกิดใหม่เด้อค่ะเดี๋ยวสิกลับไปเพราะลางเทื่อมันก็หมู่หลายบ่ซั้นก็บางคนอาจจะติดสแปมเดี๋ยวจะเข้าไปหลังบ้านไปประกันตัวออกให้เนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ยังติดตามรับชมกันเด้อค่ะ เดี๋ยวสิ
มันอยู่บนหลังตูอ่ะ
ไปหาเฮ็ดเวียกก่อนค่ะแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ
มันอยู่ไหนอะดูดิ
บ๊ายบายค่ะทุกคน
ไม่รู้